สวัสดีค่ะ เช็คอินวอลเลย์บอลค่ะ ใครคือพี่ยูริ หลังจากเปิดสนามการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงวีลีกดิวิชั่น 1 ไปเมื่อวันเสาร์ที่ 29 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ดูเหมือนว่าสาวไทยของเราจะทำผลงานได้ร้อนแรงเกินคาด โดยเฉพาะโมเมธนัชชาสุขสด จากสโมสรโอโกยาม่าซีกัสที่ถึงแม้ว่าจะพ่ายแพ้ไปในเกมนัดเปิดสนาม แต่ก็กลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในวันนี้ จนสุดท้ายนะคะ น้องโมเมของเราก็สามารถคว้ารางวัล MVP ประจำการแข่งขันของแมตช์นี้ไปได้ ส่วนอีกคนนะคะคือสาวเตยหัตถยา บำรุงสุข จากสโมสรโตโยต้าออโต้บอดี้ที่ยังคงได้ลงเป็นตัวจริงและทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง เรียกได้ว่าตอนนี้สาวไทยของเราเข้าไปครอบครองพื้นที่ในวอลเลย์บอลลีกญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่วันนี้ค่ะ แอดมินจะขอพักจากการแข่งขันวอลเลย์บอลชั่วคราว และจะพาทุกคนมารับชมสิ่งที่น่าสนใจอย่างอื่นกันก่อน โดยเหตุนะคะเกิดจากไลฟ์สดของสาวพิมพิชยา ก๊กรัมย์ หัวเสาวัย 24 ปีจากทีมคุโรเบะอควาแฟรี่ ที่เธอนะคะได้มานั่งตอบคำถามจากแฟนๆในวันว่าง ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอ โดยมีอยู่ช่วงจังหวะหนึ่งค่ะที่มีแฟนคลับเข้าไปถามว่า พี่เจอกับพี่ยูริหรือยัง โดยคำถามดังกล่าวนะคะได้สร้างความสับสนงุนงงให้กับเจ้าตัวของพิมพิชยาเป็นอย่างมาก โดยสาวบีมนะคะได้ทำหน้างงๆแล้วก็เปรยขึ้นมานะคะว่ายูริคือใคร ก่อนที่เจ้าตัวนะคะจะเลื่อนไปตอบคำถามอื่นๆต่อ
พี่บีมได้เจอพี่ยูริยัง พี่ยูริ พี่ยูริ ไหน
วันนี้ค่ะ เราเลยจะมาเฉลยกันนะคะ ว่าสาวยูริที่แฟนคลับเข้าไปถามนั้นคือใครกัน โดยสาวเจ้าของชื่อยูรินะคะ ได้บอกกับทุกคนว่า ห้ามเรียกตนว่าเตยหัตถยา เพราะตอนนี้เธอนั้นอยู่ญี่ปุ่น ให้ทุกคนเรียกเธอว่ายูริ เพราะเพื่อนในทีมทุกคนต่างก็เรียกเธอว่ายูริ
ฉันอยู่ญี่ปุ่นอย่าเรียกฉันว่าเตยนะให้เรียกเราว่ายูริโอเคไหมเพื่อนในทีมเรียกฉันว่ายูริหมดทุกคนต้องเรียกฉันว่ายูริฉันอยู่ญี่ปุ่นฉันคือยูริ
เฉลยแล้วนะคะว่าสาวยูริของเราก็คือเตยหัตถยานั่นเองค่ะ นี่ก็ถือเป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักอีกหนึ่งเรื่องของทีมสาวไทยของเรานะคะ ซึ่งสุดท้ายค่ะแฟนๆก็ได้ไปเฉลยให้กับพิมพิชยาได้รู้นะคะ โดยบอกว่ายูริเตยหัตถยา ทำเอาสาวบีมของเราถึงกับหลุดยิ้มออกมาเลยล่ะค่ะ
ยูริหัตถยายังเลยค่ะ
ส่วนผลการแข่งขัน V League Division 1 ประเภททีมหญิง ในวันอาทิตย์ที่ 30 ตุลาคมที่ผ่านมา JT Marvelous เอาชนะเดนโซแอริบี้ได้ 3-0 เซต ฮิตาชิริวาเลเอาชนะคุโรเบะไปได้ 3-0 เซต NEC Red Rocket แพ้อาเอโงเมดิกไป 0-3 เซตค่ะ ฮิซึมิสึสปริงนะคะ สามารถเอาชนะโตโยต้าออดี้ไปได้ 3-1 เซตค่ะ โอโกยาม่าซีกัสค่ะ สามารถเอาชนะฮิเมจิไปได้ 3-1 เซต และคู่สุดท้ายค่ะ PFU Blue Cat ค่ะ แพ้โทเรแอโร่ไป 2-3 เซตค่ะ ส่วนการแข่งขันในนัดถัดไปนะคะ จะเริ่มการแข่งขันในวันเสาร์ที่ 5 พฤศจิกายน โดยตารางการแข่งขันนะคะ คู่แรกค่ะ เดนโซแอริบี้จะพบกับฮิตาชิริวาเล คู่นี้ยังไม่กำหนดเวลาการแข่งขันนะคะ ถัดไปค่ะ คุโรเบะพบกับฮิเมจิ คู่นี้ก็ยังไม่กำหนดเวลาการแข่งขันค่ะ ถัดมาค่ะ อาเงโอเมดิกพบกับ PSU Blue Cat คู่นี้จะแข่งขันกันตอนเวลา 11 นาฬิกาค่ะ ถัดมาค่ะที่คู่ของ Toyota Auto Body พบกับ NEC Red Rocket คู่นี้ก็ยังไม่ได้กำหนดเวลาการแข่งขันนะคะ ถัดมาค่ะ ฮิซึมิสึสปริงจะพบกับโอโกยาม่าซีกัส คู่นี้ก็ยังไม่ได้กำหนดเวลาเหมือนกันนะคะ ส่วนคู่สุดท้ายค่ะ โทเรแอโร่จะพบกับ JT Marvelous คู่นี้แข่งขันกันตอนเวลา 13 นาฬิกาค่ะ โดยเวลาในการแข่งขันนะคะ เป็นเวลาตามประเทศไทยค่ะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์กันไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ แต่ขอความกรุณาคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ゆり
何
プラス何人
พูดอะไรสักอย่างหนึ่ง
プラスがやにゅん
โอสุ
おす
โอสุกะเร
お疲れプラス何人 <laughs> バイバイ。